สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินเห็นในโซเชียลนะคะกำลังลงภาพของท่านผู้หญิงศรีรัตน์นะคะ เป็นภาพล่าสุดนะคะที่ยังไม่มีใครเห็นนะคะ แอดมินก็เลยรีบเอามาลงให้ดูนะคะ สำหรับใครที่คิดถึงท่านผู้หญิงศรีรัตน์นะคะ แอดมินก็คิดถึงนะคะ อยากจะเฝ้า รอวันที่ท่านกลับมาอยากเห็นหน้าของท่านออกสื่อออกทีวีออกโทรทัศน์นะคะ และวันนี้เราก็เห็นภาพล่าสุดแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะหายคิดถึงท่านผู้หญิงศรีรัตน์กันนะคะ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี พระมารดาในพระองค์ที ท่านยังดูสวยงาม งดงามดังเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้ารักสถาบันพระมหากษัตริย์ และรักราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นะคะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ